ปัญหาการเงินของคนส่วนใหญ่คืออะไรครับ
ทำไมต้องวางแผนการเงินในเมื่อชีวิตของเขาทุกวันเนี้ยแค่หาเช้ากินค่ำก็ลำบากแล้วนะ
สมมุติว่าเรายังเพิ่มรายได้ไม่ได้ในตอนนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำยังไงเราจะ manage การใช้เงินของเราให้เรามีความสุขเหมือนเดิมแต่ใช้เงินน้อยลงมันคงไม่ใช่เรื่องเงินซะทีเดียวมันเป็นเรื่องใจเหมือนกันด้วยไหม
อืม ลองเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ค่ะจากเมื่อก่อนที่ซื้อแล้วตัดสินใจเลย ลองแบบว่าเก็บไว้แล้วลองดูผ่านไปหลายๆวันอย่างเงี้ยเรายังจำเป็นกับมันจริงๆหรอที่จะต้องกลับมาซื้อบางครั้งเราไม่ได้ต้องสร้างมาตรฐานความสุขของเราให้สูงเกินไปเพราะเปรียบเทียบคนอื่นแต่ว่าลองดูว่ามาตรฐานความสุขของเราจริงๆแล้วแท้จริงมันคืออะไรกันแน่ซึ่งบางทีความสุขตรงนั้นอาจจะไม่ได้ต้องใช้เงินบางทีเราเป็นพนักงานเงินเดือนสมมุตินะคะ รายได้มันเข้ามาครั้งเดียวเนาะแต่รายจ่ายมันออกทุกวันเลยอะ
อืม
เราต้องคิดกลับได้ไหมอะทำยังไงให้มีรายได้เข้ามาทุกวันอะแต่รายจ่ายอาจจะไม่ได้ต้องมีทุกวันอย่าใช้เงินในอนาคตมาใช้จ่ายกับบางอย่างที่
อืม
มันไม่ได้จำเป็นหรือมันไม่ได้เหมาะสมเลยถ้าเรามานั่งนึกดีๆอย่างเงี้ยบางอย่างมันไม่ต้องรีบที่จะต้องของที่มันต้องมีอะไรขนาดนั้นบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
อืม
ผมว่ากระแสเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการมี second job เนี่ยก็ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องถึงขั้นไปเปิดธุรกิจทุกคนอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเปิดบริษัทจำกัด แล้วก็มีพนักงาน 10 คน 20 คน อันนั้นอาจจะเป็น step ที่ 2 แต่ว่าการมี second income ก่อนละกันsecond income เนี่ยโดยที่รูปแบบยังไงไม่รู้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญ วันหนึ่งเกิดไม่มีรายได้ขึ้นมาด้วยเหตุผลบางประการเนี่ยมันก็จะต้องมีอันที่2งานที่ 2 หรือว่าเงินที่เราลงทุนเนี่ย มาใช้ แม้กระทั่งนักลงทุนเองเนี่ยพอตีมหภาพมันไม่ดี ก็อาจจะยังต้อง adapt มาว่าแบบอ๋องั้นอย่างนี้ tech ก็ไม่ดีนะไม่ใหญ่นะเราขยับการลงทุนเป็นอะไรได้บ้างยังอยู่ในธีมของการกระจายความเสี่ยงอยู่ดีสมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ดีเนี่ยเรามี hedge ไปที่อื่นบ้างหรือเปล่า หรือเรามี hedge ไป asset class อื่นบ้างหรือเปล่า
ผมชอบเรื่องที่หมูพูดเรื่อง asset class เพราะว่าในทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยการ manage เรื่องของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยสำคัญไม่แพ้พวกเรื่อง innovation เลยเนาะ
ใช่แล้วจริงๆน่าจะเป็นธีมหลักของแบบทุกๆคนเลยคือเราอาจจะสอนเรื่องนี้กันน้อยเกินไป
ใช่ไหม อืม
หัวใจหลักที่สุดเลยในการมี connection ใน 10 ปีของพี่นะ คือมันต้องนิสัยดี
อืม
นิสัยดีของหัวหน้าก็อาจจะต่างกับนิสัยดีของลูกน้องนะ เวลาเราสู้กับคนเก่งในองค์กรอะเราไปสู้ตรงๆอะเราแพ้ ดังนั้นเนี่ยวิชาที่พี่บอกมันจะมีวิชาทำเกิน เพราะคนเก่งมันไม่ค่อยทำเกิน
อืม
ทำสำเร็จ เพราะว่าคนเก่งมันก็ไม่ได้ว่าจะทำสำเร็จนะ คือต้นไม้เล็กที่โตใต้ต้นไม้ใหญ่แม่งไม่เคยโตได้เลยมันต้องไปโตไกลๆยากกว่าไม่เป็นไรนะมันต้องใช้วิธีเนี่ยยกมือไว้ก่อนทำสำเร็จทำเกินไปเนี่ยแล้วไปอยู่ที่ที่มันไม่มีใครเอาอะ
อืม การที่เราขยันสร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามเนี่ยครับมันช่วยเรื่อง connection ไหมครับพี่โจว่า
Over promise under deliver เนี่ยคนก็จะไม่ชอบ มันก็จะเป็น
อ่า
negative connection แต่ถ้า under promise over deliver อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอันหนึ่ง
ใช่
ที่ควรจะต้องทำก็คือว่ายิ่งเราพูดน้อยแต่เราทำเยอะ มันจะมีคนมองเห็นเสมอ
Mission to the Moon Forum 2024 Work Life Survival Guide นะครับ 27 เมษายน 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับที่ไบเทคบางนา ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ 10 Event นะครับ ราคาเพียง 2,500 บาท เป็น 2,500 บาทที่คุ้มสุดๆ แน่นอนนะครับ speaker อัดแน่นกิจกรรมเพียบเวทีเต็มนะครับ แล้วก็มีพิเศษนะครับ เรามีหนังสือคู่กันด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อหนังสือกับบัตรนะครับ To Those with Wandering Hearts อันนี้เป็นหนังสือจาก Mission to the Moon นะครับในราคา 2,750 บาท หนังสือและบัตรรวมกันนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของ Mission to the Moon คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ